สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel เห็นเขาสองคนเห็นแพรวกับซันถ่ายรูปคู่ออกมาเราก็นึกว่าโอ้โหเป็นงานพรีเวดดิ้ง เป็นงานพรีเวดดิ้ง เขาจะแต่งกันแล้วเหรอ <laughs> หรือยังไงครับเออคือแบบดูดีจริงๆเลยนะไม่มีที่ติเลยไม่มีที่ติ แล้วก็บอกตรงนี้เลยว่านี่ขนาดยังไม่ถ่ายพรีเวดดิ้งนะภาพยังออกมาหวานขนาดนี้เลยนะครับท้าลมหนาวไปเลยลมร้อนอ่ะไม่ใช่ลมลมหนาวครับลมร้อนพูดผิดพูดผิด ท้าลมร้อนไปเลยนะการเลือกคู่ชีวิตบอกเลยว่าสำคัญมากๆไอ้เราก็คิดไปถึงการเลือกคู่ชีวิตเลย <laughs> มันฟินไงพอมันฟินแล้วมันทำให้เราชวนคิดคิดไปถึง เรื่องของเขา งานของเขาจะจัดเมื่อไรเมื่อไรจะแต่งงานเมื่อไหร่จะคบกันจริงๆแล้วทุกคนก็มีสิทธิ์คิดได้เนาะไม่ผิดอะไรนะครับแต่ว่า เวลาเราเนี่ยมองผู้ชายกับผู้หญิงเนาะเออเห็นเขาแบบว่ามี something มีความรักให้กันและกันด้วยเจตนาที่ดี ให้กับองค์กรแสงทองนะครับอย่างน้องซันนะฮะก็เป็นภาพที่ออกมาแล้วดูดีเพราะว่าน้องซันก็เต็มใจที่จะถ่ายกับแพรวพราวแพรวพราวก็เต็มใจที่จะถ่ายกับน้องซันนะฮะเป็นภาพที่ออกมาแล้วมันฮิวใจคนดูคนดูก็ชอบคนดูก็รู้สึกว่าประทับจิตประทับใจกันไปกับภาพที่เห็นตรงหน้าบางคนก็บอกว่านี่ถ้าเป็นทีพรีเวดดิ้งนะคืออืมนะมันจะฟินไปกว่านี้อีกหัวใจแบบรัวๆเลยนะครับแต่อดิวบอกเลยครับว่าทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงทั้งพระเอกนางเอกเนี่ยหน้าตาดีทั้งคู่เลยนะพระเอกก็หล่อนางเอกก็สวยเขาถ่ายสองสามรูปถ่ายธรรมดานะฮะโพสท่าเบาๆเขาก็ดูสวยเขาก็ดูหล่ออยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยนะก็ไม่ต้องไปอะไรมากมายก็ต้องให้เวลาเขาละกันนะทุกคนก็มีพื้นที่เป็นของตัวเองใช่ไหมครับเราก็ คิดในมุมมองของเราละกันนะในมุมมองของแอดเนี่ยแอดดูมองนะครับว่าการเลือกคู่ชีวิตเป็นหนึ่งในการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดในชีวิตเนาะก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆซึ่งความรักเพียงอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอที่จะ ทำให้ชีวิตคู่เนี่ยยั่งยืนนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าศึกษากันไปดีกว่า ต่อให้เขาอยู่ในสถานะไหนนะครับก็บอกตรงนี้เลยว่าเราก็จะเชียร์เราก็จะให้กำลังใจในฐานะศิลปินนะครับแต่ทั้งคู่เนี่ยเขาก็ รักกันด้วยเจตนาที่ดีรักกันแบบพี่น้องก็ได้รักกันแบบ คนร่วมวงหรือจะรักกันแบบ แฟนกันอ่ะมันก็เป็นผลดีนะครับคบกันก็เป็นผลดีอีกทำให้แฟนคลับมากขึ้นทำให้คน รู้สึกดีมากขึ้นกับการที่เขาทั้งสองเนี่ยมีความรักให้แก่กันแล้วก็แต่งงานกันมั่นกันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปตาม step by step นะครับมั่นกันแล้วก็แต่งงานกันมีภาพออกมารัวๆเกี่ยวกับเรื่องของพรีเวดดิ้งหรือเรื่องของการถ่ายรูปนะครับมันเป็นคุณค่าทางจิตใจนะ และสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะ คุณค่าและเป้าหมายในชีวิตที่คล้ายกัน อันนี้ก็มีส่วน เพราะว่าเขาทั้งสองคนทำงานร่วมกันทำงานร่วมกันก็มีทิศทางไปในทิศทางเดียวกันนั่นก็คือเวทางเดินไปด้วยกันได้ จับมือไปด้วยกันได้ สร้างให้แสงทอง มีแต่ความสุข มีแต่อะไรที่มันปังมากขึ้น ปังมากขึ้นนะครับ ผลผลิตมากขึ้นดีขึ้นกำไรดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ค่อยๆสร้างกันไป เดี๋ยวนี้ก็มี lip matte ออกมาแล้วใช่ไหมแพรวๆเนาะ lip matte ของแพรวๆ lip matte เอยอะไรเอยใด ๆ ก็ใส่มาให้หมดเป็นธุรกิจนะครับ เพื่ออ่าเป็นการตอบรับที่ดีเพื่อให้องค์กรเติบโตยิ่งขึ้น ให้คนรู้จักมากขึ้น อันนี้เขาเรียกว่าคุณค่าและเป้าหมายที่คล้ายกันนะ คนสองคนมีค่านิยมและเป้าหมายชีวิตไปในทิศทางเดียวกันมักจะเข้าใจกันง่ายกว่า เช่นการให้ความสำคัญกับครอบครัวศาสนาการทำงานหรือไลฟ์สไตล์อันนี้สำคัญมากๆเลยนะแล้วก็มีการสื่อสารกันอย่างเปิดเผยและตรงไปตรงมา ก็มีนักข่าวสัมภาษณ์ไง สัมภาษณ์ทั้งสองคนน่ะ น้องซันก็พูดแบบแมนๆเลยนะครับว่าก็ชอบก็ชอบก็คือชอบไงครับ ถ้าไม่ชอบน้องซันก็จะบอกไม่ชอบ แต่นี่คือน้องซันชอบแพรวๆแล้วแพรวๆก็บอกอ่ะก็ดูใจกันไป คือเอาตรงๆเลยนะ ทางผู้หญิงเนี่ยเขาพร้อมทุกอย่าง เพราะว่ารวยนะ ความคิดฉลาดนะครับทำธุรกิจก็คือรวยอ่ะคือไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินนะครับ แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้น แล้วก็อายุก็ อย่างที่บอกว่าอ่ะเท่ากับแอดดิวเลยนะสามเจ็ดสามแปดนะแพรวๆสำหรับน้องซันเนี่ยก็สามารถคบกันได้อายุไม่เกี่ยวนะครับอ่าสื่อสารอย่างเปิดเผยการสื่อสารนั้นเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ คู่ชีวิตที่ดีต้องสามารถพูดคุยเปิดใจและเข้าใจกันได้โดยที่ไม่ต้องปิดบังกันเห็นไหมฮะเขาก็ไปไหนด้วยกันพูดคุยกันเนี่ยคือการสร้างความสัมพันธ์เพื่อให้มันมีความผูกพันกันมากขึ้น นะครับความเคารพซึ่งกันและกันอันนี้ก็สำคัญนะความรักที่แท้จริงต้องมาพร้อมกับความเคารพการให้เกียรติไม่ดูถูกไม่ทำร้ายจิตใจถูกไหมครับก็คือก็ต่างคนต่างให้เกียรติซึ่งกันและกันและไม่พยายามที่จะควบคุมอีกฝ่ายเห็นไหมเขาก็ให้พื้นที่น้องซันเต็มที่เลยนะครับไม่ให้เขาควบควบคุมใครได้ต่างคนก็ต่างที่จะให้สเปซซึ่งกันและกันนะพร้อมรับมือกับปัญหาและอุปสรรคไปด้วยกันด้วยนะครับคือหมายความว่าชีวิตคู่เนี่ยต้องเผชิญทั้งช่วงเวลาที่ ดีแล้วก็แย่ นะครับคนที่เหมาะสมจะไม่ทิ้งกันไปเมื่อมีปัญหาแต่จะช่วยกันทำไมครับก็คือแก้ปัญหาให้มัน กระจ่างขึ้นให้มันดีขึ้นช่วยกันหาทางออกหาทางแก้ไขอย่างแพรวๆโดนดราม่าน้องซันก็จะออกมาโพสต์นะครับในสิ่งที่ดีแล้วก็ปกป้องแพรวๆอันนี้ก็เป็นจุดที่ทำให้พวกเราเนี่ยคิดว่าน้องเหมาะสมกับ ผู้หญิงคนนี้มากนะในเรื่องของ แรงใจแรงเชียร์นะครับแล้วก็เรื่องของ องค์ประกอบต่างๆที่เราเห็นนะเขาก็แสดงให้เราเห็นว่าเฮ้ยเป็นผู้ชายที่เข้ากับแพรวๆได้ดีมากๆเลยในเรื่องของการรับมือกับปัญหาแล้วก็ ให้พลังบวกนะครับ พร้อมรับมือกับปัญหาและอุปสรรคไปด้วยกัน อันนี้ก็สำคัญนะ ชีวิตคู่เนี่ยต้องเผชิญช่วงเวลาที่ดีและแย่ คนที่เหมาะสมจะไม่ทิ้งกันเมื่อมีปัญหาจะช่วยกันหาทางแก้ไขนะครับ มีความซื่อสัตย์และเชื่อใจกัน ความซื่อสัตย์เป็นรากฐานที่สำคัญของชีวิตคู่มากๆเลย หากไม่มีความไว้วางใจความสัมพันธ์ก็อาจจะพังลงได้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับ มีความสุขเมื่อได้อยู่ด้วยกันอ่ะสังเกตดิเขามีความสุขหรือเปล่า เวลาเขาอยู่ด้วยกันเนี่ย คุณเห็นรูปภาพที่ออกมาเนี่ย ถ้าคนไม่มีความสุขจะไม่มีคาริสมาออกมา อันนี้คือมันมีความโดดเด่นในเรื่องของใบหน้าการยิ้มนะครับ ดูลักษณะการยิ้มแย้มออร่ามันจะออกมาเลยว่า นี่คือออกมาจากใจแล้วก็มันจะเปล่งรัศมีออกมา นั่นก็คือคาริสมาออร่านะครับ เขาถึงบอกไงว่าคนส่งชุดชุดส่งผมผมส่งหน้าหน้าอะไรเนี่ยส่งไปให้หมด ส่งทุกอย่างให้มันดูมีออร่าออกมานะ แล้วก็การให้พื้นที่ส่วนตัวเคารพอิสระซึ่งกันและกันแพรวพราวเขาก็พยายามที่จะให้พื้นที่กับน้องซัน ให้น้องซันเนี่ยเปิดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เปิด grand opening ให้ตัวเองได้ shine ในเรื่องของการทำงานให้เต็มที่นะครับ เพราะว่าเขาก็ต้องศึกษาแล้วก็พัฒนาตัวเองด้วยให้ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกเดี๋ยวถ้าเกิดน้องซันได้พัฒนาตัวเอง เดี๋ยวก็จะมาหาว่าน้องซันไม่มีอะไรดีนะครับ เพราะว่ามันจะมีคนที่ anti ก็มีใช่ไหมฮะมีกลุ่ม anti มีกลุ่มรัก มีกลุ่มชอบไม่ชอบอย่างเงี้ยมันก็มีปะปนกันไปนะ เราก็ไม่ต้องใส่ใจศิลปินก็ทำงานใน way ของเขาไป มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ ก็ดำเนินไปในทิศทาง ทิศทางของศิลปินเลยนั่นก็คือ story ไลฟ์สไตล์ต่างๆเนาะอ่ะเห็นคุณค่าของกันและกันมีไหมก็ต้องมีสิเขาบอกว่าคู่ชีวิตที่ดีไม่ทำให้คุณรู้สึกว่า ต้องไม่ทำนะครับ ต้องไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีค่า เขาหรือเธอควรเป็นคนที่สนับสนุนและผลักดันให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้น ช่วยกันผลักดัน การเลือกคู่ชีวิตไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นเรื่องของการตัดสินใจและการพิจารณาอย่างรอบคอบเพื่อให้ได้คู่ที่เหมาะสม และสามารถเดินไปในทางเดียวกันได้นะครับ อย่างหมอลำไปกับลิเกลิเกก็ไปกับหมอลำมัน featuring กันได้ มันไปด้วยกันได้ คือการผสมผสานอย่างลงตัวในการใช้ชีวิตนี่คือ Real Story ที่เราจะมาฝากทุกๆท่านนะครับนะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกัน ถ้าใครเห็นด้วยกับสิ่งที่แอดดิวพูดนะครับ พิมพ์สี่มาละกันนะจ๊ะ <laughs> โอเค วันนี้ขอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ